ปลอมตัวเป็นอะไรหรอ
ก็ปลอมเป็นเมฆฝนนะสิ
<laughs> เจ้าหมีโง่ตัวน้อย
เธอช่วยเล็งผึ้งให้ฉันทีได้มา
ระวังนะภูจับแน่นๆ
ได้
4
ได้
3
ได้
2
ได้
1
ฉันเป็นเพียงแค่กลุ่มก้อนเมฆฝนล่องลอยเวียนวนใต้ต้นน้ำผึ้ง ฉันเป็นได้ก็เพียงแค่กลุ่มเมฆฝน ไม่มีสักคนเดียวต้องสนใจ ทุกคนก็รู้ดีว่าเมฆฝน ไม่สนใจน้ำผึ้งไม่เลยสักหยด เพียงแค่ล่องลอยเรื่อยไป เหนือดินกว้างใหญ่ฉันจะตกที่ใดกันแน่ Christopher Robin ฉันว่าผึ้งมันคงสงสัยหรือไงเนี่ย
มันอาจจะคิดว่านายไปแย่งน้ำผึ้งมัน
ก็คงอย่างนั้นใครจะเดาใจผึ้งได้ล่ะก็ฉันเป็นแค่เพียงกลุ่มก้อนเมฆดำล่องลอยลงตามใต้ต้นน้ำผึ้ง